สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น Test Server กัน เฮ้ยแต่ Test Server ในครั้งนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปล่าแมงมุมกันนะเพื่อนๆจำได้หรือเปล่าออกสนามล่าครับผมหรือว่า Hunting Ground ที่มันจะมีแมงมุมเข้ามารุมเราเยอะๆเผาเรา คราวนี้ครับผมใน test เราสามารถใช้หุ่นที่เราจัดเองได้เลยเว้ยเฮ้ยว้าว ผมก็เลยจัดหุ่นเซตนี้มาผมโดยใช้ปืนแรงๆที่ผมคิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะจัดการเจ้าแมงมุมโหดๆพวกนั้นได้เริ่มจากไอ้ Angler ลำโพงครับผมน่าจะโอเค Seraph ครับผมใช้ Puncher นี่เป็นคู่บุญกันเลยแล้ว Leech ครับผมใช้ลำโพงแล้วก็ Behemoth ครับใช้จรวดไฟนะ Incinerator นะส่วน Typhon ครับใช้ปืน Venom ใช้กรดนะสำหรับไททันนะผมไม่แน่ใจว่าจะเอาลงได้หรือเปล่านะใช้ไอ้นี่ก่อนเลยครับผมแพนทากลัวเพราะว่ามันสามารถยิงศัตรูได้ทีละหลายๆตัวไง ปืนอื่นๆมันอาจจะแบบโหลดช้าหรือว่ายิงศัตรูได้ทีละตัวครับผมเลยใช้อันนี้มาก่อนโอเคเพื่อนๆนี่ครับผมไปดูกันดีกว่าว่าโหมดออกสนามล่าเนี่ยมันจะ work หรือเปล่าถ้าเกิดเราใช้หุ่นของเราเองเว้ยเฮ้ยไปยูฮู เกมนี้เปิดด้วย Angler ครับ มาจ้าเจ้าหนูทั้งร้อย เจ้าหนูน้อย โอเค เฮ้ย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 สวยแล้วครับยิงไม่โดนเลย เรียบร้อยไปอ่ะถอยถอยไม่มีถอยว่ะ เรียบร้อยก็ไลค์กันไป มา เดี๋ยวเรา ยันแม่ลงไปครับ โอ้โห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  Living Legend กันไป กี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว Living Legend กัน18รอบ <laughs> มาเกิดมายานแม่พร้อมเว้ยเฮ้ย อยู่ไหนอีกครับเฮ้ยลงมาสิเดี๋ยวหมดเวลา เอางง ทำไมไม่เกิดอ่ะ โอเคอายานแม่ลงไปเลย Living Legend กันไป เรียบร้อยครับ Living Legend กัน มาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ว้าวว้าวว้าวมาเราลุยเข้าไปเลย แน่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 ดูมันดูมันดูมัน Living Legend ครับ เฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 ว่ะเยอะว่ะเยอะว่ะ สวยแล้วสวยแล้วแล้วแล้วเลยโอ้โห นั่นเอา ไทฟอนครับผม มาจ้ามาจ้า ยานแม่ลงไปจ้า บึ้ม โอ้โห เรียบร้อยพวกนี้ ไอ้นู่นไอ้นู่นเอาลงไป ล็อกไว้ก่อนนี่นี่ล็อกได้เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ไอ้บึกด้วยเฮ้ยตัวใหญ่ด้วยว่ะ โอเคครับโอเคครับเฮ้ยโห มา3ตัวเลย มา Living Legend กันไป Living Legend กันไป ไอ้นี่ล็อกไว้ก่อนลด damage <laughs> เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง เสร็จพี่ครับเอายานแม่ลงตรงนู้นเลย ว้าวโอ้โห โอ้โห โดนไหมโดนไหมโดนกันไป ล็อกไว้ก่อนครับ เราก็เดินเข้าหาดิ เฮ้ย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 นี่เลือดยังไม่ลดเลยนะเลือดยังไม่ลดเลยนะ อือหือ มา ยันแม่ลงมาตรงนี้มา โอ้โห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  ล็อกไว้ล็อกไว้ เฮ้ยมันหาตัวมันล็อกขามันได้เนี่ยเว้ย โอเค เฮ้ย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 เริ่มมาแล้วเริ่มแรงว่ะเริ่มแรงว่ะเริ่มแรงแล้วว่ะ เฮ้ยตัวนี้ด้วย ว้าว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 เฮ้ยเยอะแล้วโอ้โหเยอะมาก เยอะมากเยอะมาก เฮ้ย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 เยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละสวยแล้วครับสวยแล้วครับ มาดิก็ไม้ไม่ทันแล้ว เอาไททันเอ้ย นะเดี๋ยวก่อนเราเก็บ skill ไว้ก่อนนะเก็บ skill ทวงเราไว้ก่อนนะ เอายานแม่ลงไปครับ โอ้โห จัดไป ยานแม่ลงไปอีก โอ้โหโอ้โห เนี่ยดูมันโคตรเยอะเลยว่ะตรงนี้ว่ะเอา reflect ได้ครับ reflect กันไป reflect กันไปเฮ้ยเยอะเยอะเยอะเอายานแม่ลงมา ว้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอายานแม่ลงตรงนี้เลยครับ ว้าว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  Living Legend กันกี่18รอบ เอาลงไอ้ตรงนี้เลยเนี่ย ว้าว reflect ก่อน reflect ก่อนเอาไททันได้เว้ยเฮ้ยเอาลงไปอีกครับ อือหือ ดีก่อนดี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 ว้ายเฮ้ย อุ้ยอะไรกัน ลิชครับผมอ๋อมันมีให้มันติดป้อมอาวุธว่ะมันดูโหดขึ้นว่ะ มาครับ เอาจบซะแล้วโถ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  โอเคเฮ้ยเฮ้ยโคตรมา <laughs> เฮ้ย จะได้ผมทำลายไป90ตัวครับผมก็มาได้อยู่นะ damage เท่าไหร่วะเนี่ย10 ล้าน ว้าว